ที่ตอนนี้หน่อยครับทุกคน
ครับผมก็วันนี้ผมปีเตอร์แพนนะฮะเราก็อยู่กันที่สยามนะฮะแล้ววันนี้เราอยู่กับงาน TheNewPhilipsShaver นั่นเองนะครับผม บอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากๆนะฮะแล้วก็บรรยากาศอบอุ่นมากๆฮะดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานนี้ แล้วก็ที่สำคัญได้เป็นถึงกับ Friends ของ Philips กันเลยทีเดียวครับผมดีใจมากๆก็เป็นเกียรติมากครับผม
จากรุ่นนี้เป็นไงบ้างครับโกนไวไม่บาดผิว
โกนไวไม่บาดผิวนะฮะแล้วก็ที่สำคัญพกพาไปไหนมาไหนง่ายด้วยนะครับผมแล้วก็ ต้องบอกว่าตัวซีรีส์ เอส สามแปดแปดสอง เนี่ยตัวที่ผมได้มีโอกาสใช้มาเกือบครึ่งปีแล้วนะฮะบอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกอย่างจริงไม่ว่าจะเป็นในการ functionality ของเขาหรือว่าดีไซน์ ถือปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่ามีความพรีเมียมวัสดุที่แบบ ใช้แล้วเรารู้สึกว่าเราสามารถไว้ใจกับเครื่องโกนหนวดอันนี้ได้ แล้วก็เป็นตอนนี้ยกให้เป็นเครื่องโกนหนวดคู่ใจเลยก็ว่าได้ครับผมใช่ครับผม
อย่างอย่างผู้ชายบางคนอาจจะแบบหนวดขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ตอบโจทย์
ผมเองเนี่ยแหละ คือโกนหกโมงเช้าหกโมงเย็นต่อเริ่มขึ้นแล้ว <laughs> ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีเครื่องโกนหนวดที่แบบว่าสามารถพกไปไหนมาไหนได้ เพื่อที่เหมือนเหมือนแบบว่าเอ้ยสมมติเรามีถ่ายงานกลางคืนต่ออย่างเงี้ยครับเราก็ต้องโกนเก็บความเรียบร้อยเพิ่มเติมนิดหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์ครับผม
อย่างดีไซน์หรือว่าแบบความ คนความแบบ ง่าย
ใช่ใช่คืออย่างที่บอกไปนะครับ จริงๆเรามี เอส สาม อ่า เอส หนึ่งแปดแปดศูนย์ ด้วย แล้วก็มี เอส สามแปดแปดสอง นะฮะ ซึ่งสองตัวนี้ต่างกันยังไงตัวตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบเน้นความแบบหรูหรานะฮะ เน้นความแบบว่าเรียกว่า มีมีดีไซน์อย่างที่ผมบอก แล้วก็ตอบโจทย์ทางด้าน functionality แล้วก็ความสวยงาม แต่อีกตัวหนึ่งอ่ะจะเน้นความเรียบง่าย แล้วก็เน้นความคุ้มค่า แต่ว่า functional เนี่ยเขาก็คล้ายๆกันครับผมใช่
อย่างตัวเบบี้อะไรก็คม
อ๋อตัวตัวใบมีด อันเนี้ยผม พูดคำเทคนิคของอ่าผมจำคำเทคนิคได้ไม่เต็มที่ แต่ว่าคือเขาบอกว่า ตัวใบมีดหรือว่าตัวเทคโนโลยีเนี่ยเขามีตัวที่แบบว่าโกนแล้วจะ เรียกว่าไงไม่ระคายเคืองต่อผิวอ่าแล้วก็ที่สำคัญตัว สามแปดแปดสอง เนี่ยที่ผมชอบมากอย่างหนึ่งเลย จุดเด่นของเขาคือเขามี sensitive mode ซึ่งคือ sensitive mode คืออะไรเหมาะสำหรับคนที่แบบเป็นสิวง่าย หรือว่าแบบอ่าผิวอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คืออย่างตัวผมเนี่ยต้องแต่งหน้าบ่อย เช็ดหน้าบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นโหมด sensitive mode ของผมเนี่ยก็คือตอบโจทย์ตอบโจทย์มากๆว่าเพื่อแบบถนอมใบหน้าของเราเนาะครับผม
ดูแล้วสามารถมีอุปกรณ์เช็ดทำความสะอาดได้เลยครับตัวเครื่อง
ตัวตัวเครื่องทำความสะอาดง่ายมากๆครับ สามารถเปิดฝามาเช็ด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 ได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนใบมีดได้นะครับผมแต่ว่าตัวหนึ่งผมบอกเลยว่าโหนานครับกว่าจะต้องแบบว่าเปลี่ยนใบมีดทีหนึ่งแล้วก็พูดถึงตัวแบตด้วยก็คือใช้ได้ทั้งอาทิตย์นะฮะไม่ต้องชาร์จใช่ใช่ถือว่าแบบตอบโจทย์จริงๆฮะสำหรับตัวนี้ครับผม
ผ่าน
ก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับอ่า Philips The New Shaver นะครับผมโดยเฉพาะรุ่น เอส สามแปดแปดสอง นะครับผมทดลองใช้ด้วยตัวเองแล้วรับรองเลยว่าตอบโจทย์จริงๆนะ คือผมสังเกตเห็นวันนี้แฟนๆเนี่ยอาจจะเป็นแบบอุ้ยเป็นพี่ๆผู้หญิงเยอะน้องๆผู้หญิงเยอะ แต่ผมคิดว่าไม่เป็นไรเราสามารถซื้อให้พ่อแม่เอ้ยพ่อแม่แม่ไม่ใช้ให้พ่อให้อานะให้ลุงให้แฟนได้ ซื้อเป็นของขวัญให้กับแบบว่าเพื่อนๆที่เขาแบบต้องการที่จะดูแลตัวเองได้ผมรับรองเลยว่าของขวัญอันนี้หรือว่า product ชิ้นนี้จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
โอเคผลงานของพี่แดนหน่อยครับตอนนี้มีอะไร
ตอนนี้นะครับผมก็มีถ่ายละครอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ยังไม่สามารถบอกรายละเอียดได้นะฮะต้องอุบไว้ก่อนแต่คิดว่า น่าจะได้ชมกัน ภายในปลายปีนี้แหละครับใช่เป็นเป็นละครที่แบบว่า ค่อนข้างใช้ความสามารถของผมอีกในอีกแนวหนึ่ง มีหลายบทบาทมีหลายหน้าที่แล้วก็มีหลาย skill ที่ทำให้ผมต้องแบบเรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นแต่ว่าแอบมันเกิดได้หนึ่งเป็นแนวแบบ พีเรียดร่วมสมัยอืมน่าสนใจน่าสนใจไหมใช่ใช่แล้วก็ ตอนนี้ก็เนี่ยครับมีอีเวนต์ให้ทุกคนติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีไป fan meet นะครับที่แฟรงก์เฟิร์ตนะฮะแล้วก็มีที่บราซิลด้วยนะครับผมแล้วก็จะมี fansign ที่จีนนะฮะเรื่อยๆเรื่อยๆอยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามไปเรื่อยๆนะครับใช่ถ้ามีโอกาสก็มาเจอกันได้ส่วนตัวผมเองก็จะตั้งใจทำงานผลิตผลงานให้ดีออกมาที่สุดอย่างเต็มที่เลยสำหรับทุกๆคนเพื่อให้ทุกคนหายคิดถึงกันด้วย
งาน fan meet เตรียมอะไรไปเซอร์ไพรส์อะไรนอกจากแฟนที่นู่นไหมครับ
ที่ไหนครับพี่ ต่างประเทศเหรอครับ อ่าก็มีอย่างเช่นของแฟรงก์เฟิร์ตเนาะเราแอบมีเซอร์ไพรส์ในการที่จะร้องเพลงอ่าร้องเพลงอะไรยังไงเพลงไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ทุกคนรอติดตามนะครับผมแล้วก็บางประเทศเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีเหมือนแบบว่า ของขวัญเล็กๆน้อยๆอาจจะเอาไปแบบแจกจ่ายบ้างแต่อันนี้เดี๋ยวต้องขอคิดดูก่อนใช่ครับผมแต่ว่าที่ผมว่าที่เซอร์ไพรส์มากกว่าก็คือแฟนๆเขาชอบเซอร์ไพรส์เราซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบผมรู้สึกว่าน่ารักมากๆในการไปแต่ละครั้งรู้สึกแบบว่า ซีรีส์ของเราแล้วก็ เรื่องไงงานของเราตอนนี้มันได้ถูกกระจายไปทั่วโลกแล้วรู้สึกแล้วแล้วมันสามารถ relate ได้กับคนทั่วโลกตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานมากๆครับผม
มีอะไรที่เขาบอกว่าแฟนคลับเซอร์ไพรส์แฟนอะไรแบบว่าเราว้าวเลย
ว้าวเลยเหรอครับ เอาจริงๆผมก็ว้าวทุกอย่างนะฮะคือ อ่าถ้าอย่างง่ายๆก็คืออย่างพวกของขวัญที่เขาให้มาแต่ละครั้งเนี่ยครับส่วนมากจะเป็นงาน handcraft ทั้งหมดเลยหรือว่าจะเป็นของขวัญที่ เขารู้ว่าตัวผมอะได้ใช้แล้วก็ชอบแน่ๆซึ่งตอนนี้ผมเห็นได้ถึงความใส่ใจของเขาแล้วทำให้ผมรู้สึกว่าเออเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ เรา take care ซึ่งกันและกันทั้งในด้านความรู้สึกผมก็ตอบแทนเขาด้วยแบบงานที่เราตั้งใจเขาก็ support เราในหลายๆด้านอืมพวกความว้าวเหรอ ก็จะมีบางคนเหมือนแบบ
มอบอะไรให้เกียรติ เรา
เอาจริงๆนะแค่คือแค่คือเหมือนเขามาพูดคุยกับเรา แล้วบอกว่าเออเขาได้ดูซีรีส์เราแล้วเขาแบบมีกำลังใจในการทำงานมีกำลังใจในการใช้ชีวิตแค่นี้ผมถือว่าเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผมละ ใช่แค่นั้นเลย
ยิงใจเรามากเลยที่ support เรา
ฮิวใจมากๆนะสำหรับ นักแสดงศิลปินคนหนึ่งที่ผลงานที่เราทำออกไปด้วยความตั้งใจแล้ว ผลงานนั้นมันมันให้มากกว่าความ entertain มันให้กำลังใจเขามันให้ บทเรียนอะไรเขาสักอย่างหนึ่งตรงนี้ครับผม สำคัญผมคิดว่าตรงนี้ดีดีมากๆ แต่ถ้าเกิดถึงความน่ารักน่ารักอีกอย่างหนึ่งแล้วกันแถมเขาจะมี แฟนคลับ inter fan หลายๆคนที่ร้องเพลงซีรีส์แล้วแบบเป็นคนญี่ปุ่นเป็นคนจีนอย่างเงี้ยแล้วร้องออกมาแบบได้น่ารักมากๆ ซึ่งตรงนี้ผมว่าเออน่าน่ารักดีน่ารักดีใช่
เขาเก่งเนาะร้องเพลงแบบ
เก่งมากเก่งมาก เขามีความแบบตั้งใจนะมีความตั้งใจก็เอ็นดูเอ็นดูเขาครับผมใช่
อย่างนี้แฟนเราไปต่างประเทศเราไปตรงอินเตอร์
ครับ อะไรนะพี่
แฟนแบบว่าไปแฟนต่างประเทศสิ่งที่การอินเตอร์ของเราหรือการ ก้าวไปแบบวงการบันเทิงในระดับ
อ๋อ ใช่ใช่คือ เอ่อทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าทุกวันใหม่ที่ผมมีโอกาสได้ ลืมตาตื่นขึ้นมานะผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นกับทุกวัน แล้วก็แอบแบบว่ากดดันตัวเองน้อยๆว่าแบบเอ๊ะตอนเนี้ยเราเหมือนเราได้ก้าวเข้าสู่อีกขั้นหนึ่งในวงการในฐานะนักแสดง แล้ว การที่เรามีคนมา support มากขึ้นตรงเนี้ยมันทำให้เราต้องตระหนักตัวเองอยู่เสมอว่าเออทุกวันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วเราต้อง วางแผนยังไงกับชีวิตต่อไป เพื่อแบบว่าให้ทุกการ support ที่เราได้รับมาเนี่ยมันเรียกว่าไงมันได้ถูกตอบรับ อย่างมากที่สุดอย่างเงี้ยครับแล้วก็ พยายามจะไม่ลืมลืมการเป็นปีเตอร์แพนการที่แบบมีความสดใสแล้วก็ได้ได้ได้ take care ได้พูดคุยกับทุกคน แล้วก็ที่สำคัญคือพยายามจะแบบว่า balance ตัวเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามจะ balance ให้มันได้มากที่สุดแต่ทุกวันนี้บอกเลยว่า enjoy กับการที่ทำงาน แล้วก็ได้ออกมาเจอกับทุกคนอยู่เสมอครับผม
อยากให้พี่แวนฝากผลงานแล้วก็ ที่เราจะได้เห็นในอนาคต
ฝากผลงานแล้วก็ฝากงานนี้ด้วยนะครับผม ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับปีเตอร์แพนนะฮะก็ยังจะมีอีเวนต์นะครับมีงานมีละครให้ทุกคนได้ติดตามอยู่เสมอนะครับติดตามได้ทาง ไอ จี เลยนะครับ peterpanzz underscore w แล้วก็ฝาก YouTube ด้วยเนาะจะลงคลิปอยู่เรื่อยๆให้ทุกคนหายคิดถึงอย่างแน่นอนปีเตอร์แพนเค้กนะครับผมแล้วก็ที่แน่นอนที่สำคัญสุดเลยนะฮะ Philips The New Shavers นะครับผมยังมีจัดงานอยู่ตรงนี้อีกหลายวันเลยนะครับ อยากให้ทุกคนคอยมาติดตามนะฮะพาพ่อมาพาเพื่อนมาพาน้าพาอามานะครับ ลองดูบอกเลยว่า product ตรงนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับทุกคนฝากด้วยนะครับ
เอ๊ะ